สวัสดีครับ ทุกท่านครับ ในยุคที่เทคโนโลยีสารสนเทศ ทวีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ มีการปฏิสัมพันธ์กันผ่านทางโลกออนไลน์มากขึ้น และได้ก่อให้เกิดรูปแบบของความเป็นพลเมืองขึ้นอีกรูปแบบหนึ่ง นั่นก็คือความเป็นพลเมืองดิจิทัล การเป็นพลเมืองดิจิทัล ก็คือการเป็นพลเมืองผู้ฉลาดในการใช้งานสื่อดิจิทัล และสื่อสังคมออนไลน์ ที่เข้าใจบรรทัดฐานของการปฏิบัติตัวให้เหมาะสม มีความรับผิดชอบในการใช้เทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสื่อสารในยุคดิจิทัล เป็นการสื่อสารที่ไร้พรมแดน สมาชิกของโลกออนไลน์คือทุกคนที่ใช้เครือข่ายอินเทอร์เน็ต บนโลกใบนี้ ผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ อายุ ภาษา และวัฒนธรรม พลเมืองดิจิทัลจึงต้องเป็นพลเมืองที่มีความรับผิดชอบ มีจริยธรรม เห็นอกเห็นใจ และเคารพผู้อื่น มีส่วนร่วมและมุ่งเน้นความเป็นธรรมในสังคม ตลอดจนถึงการทำความเข้าใจผลกระทบของเทคโนโลยีดิจิทัลที่มีต่อสังคม และใช้เพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในเชิงบวกได้ นอกจากนี้ เราอาจพิจารณาแนวคิดเรื่องพลเมืองดิจิทัลได้ในสามมิติคือ หนึ่ง มิติด้านความรู้เกี่ยวกับสื่อและสารสนเทศ ซึ่งพลเมืองดิจิทัลมีความรู้และความสามารถเข้าถึง ใช้ สร้างสรรค์ ประเมิน สังเคราะห์ และสื่อสารข้อมูลข่าวสารผ่านเครื่องมือดิจิทัล สอง มิติด้านจริยธรรม พลเมืองดิจิทัลจะต้องใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างปลอดภัย มีจริยธรรม ความรับผิดชอบ ต้องตระหนักถึงผลกระทบที่อาจเกิดต่อสังคม เคารพสิทธิและความรับผิดชอบออนไลน์ สาม มิติด้านการมีส่วนร่วมทางการเมืองและสังคม พลเมืองดิจิทัลจะสามารถมีส่วนร่วมทางการเมือง เศรษฐกิจและสังคม โดยใช้อินเทอร์เน็ตเป็นเครื่องมือ ย้อนไปเมื่อช่วงกลางปี พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกิดเหตุการณ์ที่ตำรวจผิวขาวทำผู้ต้องหาผิวสีเสียชีวิตในระหว่างการจับกุม ผู้ต้องหาผิวสีคนดังกล่าวคือนายจอร์จ ฟลอยด์ ชายชาวแอฟริกันอเมริกัน ถูกกล่าวหาว่าใช้ธนบัตรปลอมซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ นายตำรวจผิวขาวคนหนึ่งได้ทำการจับกุมฟลอยด์ด้วยการกดให้เขานอนคว่ำลงกับพื้นถนนเพื่อใส่กุญแจมือ จากนั้นได้ใช้เข่ากดลงบนคอของฟลอยด์ แม้ฟลอยด์จะร้องว่าเขาหายใจไม่ออกหลายต่อหลายครั้ง กระทั่งเขาหมดสติและถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายฟลอยด์ก็ได้เสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล คลิปวิดีโอที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช้เข่ากดลงบนคอของฟลอยด์กลายเป็นไวรัลในโลกโซเชียลในชั่วข้ามคืน โดยเฉพาะในประเด็นที่ตำรวจเป็นคนผิวขาวและผู้เสียชีวิตเป็นคนผิวสี นำไปสู่การประท้วง การใช้ความรุนแรงของตำรวจจนทำให้ถึงแก่ชีวิต เกิดการติดแฮชแท็กว่า justice for Floyd เพื่อเรียกร้องความยุติธรรมให้กับชายผิวสีที่เสียชีวิต แม้กระทั่งในประเทศไทยเอง ผู้ใช้ทวิตเตอร์ในไทยได้ร่วมเรียกร้องความยุติธรรมให้ชาวอเมริกันผิวสีคนดังกล่าวด้วย เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงการมีสำนึกร่วมถึงความยุติธรรมต่อเพื่อนมนุษย์ โดยไม่แบ่งแยกสีผิวหรือเชื้อชาติ ในฐานะพลเมืองโลก ไปพร้อมๆกับการมีส่วนร่วมทางการเมืองในการเรียกร้องความยุติธรรม ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ในฐานะพลเมืองดิจิทัลด้วยครับ คราวนี้เราลองมาดูกันว่าทักษะที่สำคัญสำหรับการเป็นพลเมืองดิจิทัลมีอะไรบ้าง ทักษะสำคัญ แปด ประการของการเป็นพลเมืองดิจิทัลมีดังนี้ หนึ่ง ทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง สอง ทักษะในการจัดสรรเวลาหน้าจอ สาม ทักษะในการรับมือกับการกลั่นแกล้งบนโลกไซเบอร์ สี่ ทักษะการรักษาความปลอดภัยของตนเองในโลกไซเบอร์ ห้า ทักษะในการรักษาข้อมูลส่วนตัว หก ทักษะการคิดวิเคราะห์อย่างมีวิจารณญาณที่ดี เจ็ด ทักษะในการบริหารจัดการข้อมูลที่ผู้ใช้งานมีการทิ้งไว้บนโลกออนไลน์ และ แปด ทักษะการใช้เทคโนโลยีอย่างมีจริยธรรม จะเห็นได้ว่าการเป็นพลเมืองดิจิทัลเรียกร้องให้พวกเราต้องมีคุณลักษณะที่สำคัญ ทั้งในเรื่องของความรู้และทักษะเกี่ยวกับสื่อและสารสนเทศ ในฐานะที่เป็น hard skill ไปพร้อมๆกับการมีคุณธรรม จริยธรรม ในฐานะที่เป็น soft skill ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ